สวัสดีครับพี่น้อง FC ฮานอยที่รักทุกท่านครับพี่น้อง FC พอคารวย พบกันเช่นเคยครับในทางตัวเลขการเสี่ยงโชคครับสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านเนาะรวม ไปจนทั้งฮานอยลาวพัฒนารวมไปถึงหุ้นรอบต่างๆจันทร์ถึงศุกร์เลยทีเดียวเนาะ พบกันในรอบของวันที่ 27 กรกฎาคม 2565 นะครับ วันพุธที่ 27 ครับวันพุธมีลาวพัฒนาห้ามพลาดในทางลาวพัฒนาเนาะ ก็จะพบในทางเรามาสรุปในทางวันอังคารที่ 26 ใครเฮงใครปังทั้ง4หน่อยสายเบิ้ลแม่ เบิ้ลตั้งแต่รอบแรกจนรอบสุดท้ายเนาะ เฉพาะกิจครับบนมา227ล่างมา44เป็นไงครับ44มานะจ๊ะ พิเศษครับบน411ล่าง18นะฮะ11มานะ ปกติครับ558ล่าง83ปิดท้าย VIP ครับ744ล่าง42 442เด้งเลยนะครับมาบนล่าง2เด้งเลย แอดตามบนอย่างเดียวเนาะ ไม่ลงล่างตายเลย อ่ะ ก็เฮงก็ปังไปเนาะ11เข้านะครับ อันนี้เด่นเข้าเนาะ ส่วนปกติ ก็หลุดไปจ้ะ VP ก็หลุดไปเนาะในเรื่องของเด่น ในสิ่งอื่นใดนะครับ วินเด่นรอบวันนี้ก็ 441118 มาอยู่นะจ๊ะ ก็เฮงก็ปังไปก็แสดงความยินดีกับคนที่เฮงที่ปังในเรื่องไม่ว่าจะเป็นสาวกสายเบิ้ลต่างๆเนาะอ่ะยังไงก็ตามแต่พอดีเนาะ สูตรเจาะพิฆาตของเรานะครับเข้าเน้นๆกับ2744 1118 5844เฮงปังกันไป มาดูแนวทางรอบ วันพุธที่ 27 กรกฎาคมเนาะวันพุธมีลาวพัฒนานะครับ แนวทางลาวพัฒนานะครับจะเป็นยังไงจะเฮงจะปังไหมรอบวันที่ 27 นี้เนาะวันพุธบอกแล้วว่าจะแก้มือให้นะเอาปังๆเลยเนาะมีเน้นด้วยนะสีแดงแป๊ดเลยเอาลองดูครับเลขทูบนะครับ เลขทูบก็975เนาะแต่แปลงให้เรียบร้อยด้วยเอา อันนี้ไม่ได้ลงให้นะครับก็ตามได้นะเลขทูบนะครับ ซีน้อยจะเป็นยังไงนั้นมาลุ้นกันอ่ะใครจะเป็นเศรษฐีคนใหม่อาเจอาเฮียอาซอจะเป็นใครเนาะ สายเบิ้ลวันนี้ก็ไม่แน่นะวันนี้ก็ไม่แน่ครับ7733ก็ได้55ก็ได้เนาะแต่ใจชอบ33กับ77นะแต่ให้33กับ55ไว้เนาะนอกตารางให้0088ไว้นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะ มันเบิ้ลมารัวๆแล้ว มันหามารัวๆแล้วก็แล้วเนาะมาดู นะครับนี่เห็นไหม มันเบิ้ลเลยเบิ้ลทั้ง4รอบเลยเห็นไหมฮะเบิ้ลทั้ง4รอบเลยเนาะ มาดูแนวทางของ วันที่ 27 กันว่าจะเป็นยังไงเนาะตัวที่ชื่นชอบก็ติ๊กให้เน้นให้แล้วนะครับ ตัวที่ไม่ติ๊กก็มีแนวโน้มจะมาเช่นกันนะมีเท่ากันเนาะส่วนเด่นรอบก็ ให้ไว้ปังแน่นอนนะครับ ห้ามพลาดเลยแหละนะครับนอกตารางตัวที่ชื่นชอบก็ติ๊กให้เน้นให้นะจ๊ะ ก็ขอให้ถูกหวยเฮงๆปังๆเด้อแนวทางลาวพัฒนานะครับ4ตัวก็ตามนี้ครับ4856เนาะ วินได้จับคู่ได้เนาะตามที่ชื่นชอบนะครับส่วนที่ชื่นชอบก็ติ๊กให้เน้นให้4ตัวให้8644นะครับ กัน05เนาะส่วน3ตัวก็ให้เยอะหน่อยตุ๊ดๆ4ตัวเนาะเบิ้ลให้6644อ้าวลองดูพี่น้องขอให้เฮงให้ปังรวยๆถูกหวยทุกรอบเด้อ สวัสดีครับ